เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรไม่ต้องไปเอาเรื่องเอาราวใครเขาหรอกเรื่องราวมันจะได้ไม่ต้องย้อนมาหาเราเวรกรรมทั้งหลายมันก็จะจบสิ้นไปส่วนผู้อื่นเขาจะจองเวรก็เรื่องของเขาเราห้ามใจใครไม่ได้แต่เราควรที่จะห้ามใจเราได้ไม่ให้ไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนอีกต่อไป อยู่อย่างสงบเย็นดีกว่าอยู่กับความเดือดร้อนทรมานใจ ผู้มีปัญญามักอยู่กับความเบาใจ สบายใจ ผู้ไร้ปัญญาก็มักนำตัวเองไปสู่ความหนักใจทุกข์ใจ มีเมตตากับผู้อื่นให้อภัยมีน้ำใจอันดีงามไม่คิดเบียดเบียนประทุษร้ายใคร แม้ใครที่คิดพูดทำไม่ดีกับเราเราก็ให้อภัยใจเราจะเป็นสุขคนที่พยายามปฏิบัติจริงจังต่อเนื่องไปเรื่อยจึงพบกับธรรมะอันดีงามอย่างถาวรไม่กลับไปสู่ความทุกข์อีกชีวิตปัจจุบันก็รักษาจิตเช่นนี้ไปเรื่อยๆสบายไหมล่ะตอนนี้